สวัสดีค่ะมื้อนี้เอาต้นข้าวงามๆมาให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ ต้นข้าวงามๆค่ะอืมเพิ่นกำลังออกรวงค่ะงามๆค่ะ จ้าบรรยากาศนะคะรวงข้าวสวยๆค่ะ จ้านี่แหละค่ะบรรยากาศ รวงข้าวงามๆค่ะมาให้เบิ่ง อืมขึ้นอีกรอบแล้วค่ะข้าวนาปรังนะคะ ข้าวนาปรัง สวยๆค่ะนี่แหละค่ะ จ้าเอามาให้รับชมนะคะต้นข้าว ตั้งต้นพอจะใส่น้ำแล้วค่ะ อย่างนี้พอจะใส่น้ำแล้วนะคะ จ้านี่แหละค่ะบรรยากาศ เอาข้าวนาปรังมาให้เบิ่งค่ะจ้านี่ก็ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ ข้าวนาปรังค่ะจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ งามอยู่เด้อค่ะข้าวนาปรัง จ้าเพิ่นก็ประมาณนี้แหละค่ะเพิ่นขึ้น จ้าเทคนิคเทคนิคเทคนิคถ่ายภาพสวยๆค่ะ จ้านี่แหละค่ะอืม มุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะคะอีกมุมมองหนึ่ง จ้าอีกมุมมองหนึ่งเอามาให้เบิ่งค่ะ จ้าประมาณนี้แหละค่ะอืมงามๆข้าวงามๆ จ้า อืม ตามกระแสค่ะตามกระแส สวยๆค่ะ เพนภาพช้าๆ เพื่อที่จะได้มุมสวยๆนะคะ จ้านี่แหละค่ะจ้า ค่ะ งามบ่ค่ะ อ่าจักหน่อยก็พอใส่น้ำแล้วค่ะนี่พอใส่น้ำแล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็มาเอาน้ำใส่เด้อค่ะเด้อ จ้าประมาณนี้แหละค่ะอืมเขียวขจี แม่นค่ะ จ้า นี่แหละค่ะไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆนี่ค่ะอืม ก็ประมาณนี้แหละค่ะจ้า แม่นค่ะ บรรยากาศข้าวนาปรังค่ะสวยๆค่ะงามอยู่ค่ะพอใส่น้ำแล้วพอใส่น้ำแล้วนี่แหละค่ะ บรรยากาศสวยๆ ต้นข้าวสวยๆค่ะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ